พี่น้องเอ๋ยฝนบ่ตกน้ำบ่โหงเป็นน้ำหยังน้อแม่ อากาศเป็นพิษมีบ่หน่อยมันเป็นย้อนอิหยังเพิ่นว่าเป็นน้ำคนสร้างตึกรามตัดไม้ป่าเฮ็ดโรงงานทั่วบ้านเหม็นเอาทั่วเมืองพี่น้องเอ๋ย สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูหนุ่มหน้านอนอีกคือเก่ามื้อนี้หนูหนุ่มสิมีสาระดีๆมาให้ประโยชน์กับพี่น้องเนาะนั่นก็คือหนูหนุ่ม เฮ็ดเล้าไก่ลงทุนเท่าใดในการเลี้ยงไก่ไข่ลอยโตนี่ลงทุนสำหรับเล้าไก่นี่เท่าใดพี่น้อง หนูหนุ่มสิมาบอกอย่างละเอียดเลยเพราะว่าหนูหนุ่มเขียนเขียนลงในบัญชีไว้ทุกอย่างที่หนูหนุ่มซื้อพี่น้องอันเล้าไก่เนาะเล้าไก่ของหนูหนุ่มเนี่ยกะสิกว้างสามเมตรยาวเจ็ดเมตรห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะซึ่ง หนูหนุ่มลงทุนไปทั้งหมดรวมทั้งหมดนะพี่น้องก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทเด้อพี่น้องนี่สาม สามเมตรคูณเจ็ดเมตรห้าสิบซึ่งมีค่าหยังแน่นั่น เดี๋ยวกสิมาเว้ารายละเอียดให้พี่น้องได้ฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเล้าไก่หนูหนุ่มนี่ก็คือ บริเวณโดยรอบของเล้าไก่เล้าไก่ไข่หนูหนุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิง พี่น้อง เริ่มต้นจากเสาพี่น้องหนูหนุ่มสิใส่เสาปูนเนาะเสาปูนทั้งหมดก็จะมี สอง สี่ หก แปด แปดเสาพี่น้องเพราะว่ามันมีสามห้อง แปดเสาเสาปูนทั้งหมดแปดเสาเด้อพี่น้องเด้อรวมค่าเสาเฉพาะค่าเสานี่ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทพี่น้องเฉพาะค่าเสาเล้าไก่นี่ก็ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาททั้งหมดแปดเสามันสิเฮ็ดได้สามห้องพี่น้อง แล้วที่นี่ก็จะมีไม้ยูคาไม้ยูคาเด้ออันอันตัวตัวหลังคาเนี่ยนะพี่น้องตัวหลังคาเนี่ยที่เฮ็ดด้วยไม้เนี่ย หนูหนุ่มซื้อมาห้าร้อยห้าสิบ บาทพี่น้องห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีตะปูตะปูที่เอามาตอกหลังคาเนาะพี่น้องก็ประมาณสามร้อยบาทพี่น้อง สามร้อยบาทส่วนส่วนตัวหลังคานี่หนูหนุ่มสิใส่สังกะสีลูซิ่งเด้อพี่น้องสังกะสีลูซิ่งทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นสิบเอ็ดแผ่นเนาะพี่น้องก็คือหลังคาลูซิ่งนี่ก็ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเด้อพี่น้องนี่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทตัวมุ้งหลังคาลูซิ่งเนาะ แล้วบัดนี้ก็จะมีตาข่ายเหล็กพี่น้องนี่ตาข่ายเหล็ก ตาข่ายเหล็กสูงเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องนี่ตาข่ายเหล็กสูงเมตรห้าสิบอ่ามันจะมีเขาจะขายมวนละเขาจะขายมวนละอืม หนึ่งพันแปดร้อย บาทมวนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะพี่น้องเนาะสองมวนก็เป็น สามพันหกร้อย บาทพี่น้องซึ่งหนูหนุ่มก็ใส่มาล้อมรอบคอกไก่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีผ้าสแลมนี่พี่น้องเอามากางมุ้งกันยุงผ้าสแลมรอบเลยพี่น้องผ้าสแลมสองมวนก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทเพราะว่ามวนละห้าร้อยบาทเนาะก็จะมีอิฐหินปูนทรายอิฐหินปูนทรายนี่พี่น้องมาลงเสา นี่อิฐหินปูนทรายอิฐนี่อิฐที่ใส่กอกอรอบคอกไก่นี่พี่น้องสิพามาเบิ่งอิฐหินปูนทรายนี่หนูหนุ่มซื้อเนาะหนูหนุ่มก็สิซื้อทั้งหมด สองพันสามร้อย บาทได้พี่น้อง สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาทเนาะตาข่ายเล็กนี่ซื้อมาสองม้วนบ่พอได้พี่น้องก็ต้องได้ซื้อตาข่ายไอ้ตัวพลาสติกมาเพิ่มอีกตัวตาข่ายพลาสติกนี่พี่น้องนี่พี่น้องข้างในนี่ตาข่ายพลาสติกตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันมันมันอ่อมบ่พอนะพี่น้องก็ซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้ออันส่วนไม้ไผ่ส่วนไม้ไผ่ที่มาตอกตอกตอกไว้ตรงนี้เนาะเฮ็ดประตูเฮ็ดทางเข้านี่กะหนูหนุ่มกะตัดเอาแถวนี่แหละพี่น้องอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องนี่พี่น้อง นี่ภายในเล้าไก่เนาะคือรวมยอดทั้งหมดในการลงทุนเฮ็ดเล้าไก่นะพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทเด้อพี่น้องพี่น้องมีข้อสงสัยอีหยังหรือว่าอยากสอบถามอีหยังเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวกับว่าเฮ็ดเล้าไก่นี่พี่น้อง นี่ เฮ็ดเล้าไก่นี่พี่น้อง สอบถามมาได้คอมเมนต์มาได้ส่งข้อความมาได้เนาะพี่น้องเนาะใต้คอมเมนต์เดี๋ยวหนูหนุ่มสิเข้าไปตอบข้อสงสัยทุกคำถามเลยพี่น้องอันส่วนค่าสร้างเฮ็ดกับ สองพัน กันเองพี่น้องพี่น้องกันมาเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ สามารถเลี้ยงไก่ได้ร้อยโตเลยได้พี่น้องนี่ขนาดสามเมตรคูณเจ็ดเมตรห้าสิบนี่กว้างสามเมตรยาวเจ็ดเมตรห้าสิบนี่กว้างขวางอยู่นี่พี่น้อง กะกะกะลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทเนาะหรือพี่น้องสิประยุกต์เอา ประยุกต์ถ้าอยากประหยัดกว่านี้พี่น้องก็สามารถประยุกต์เอาไม้ยูคาหรือว่าไม้ไผ่ได้แต่ว่าหนูหนุ่มย่านแบบว่าปวกเจาะเนาะหนูหนุ่มก็เลยเอาเสาปูนแน่สังกะสีเนี่ยก็ให้มันกันแดดกันฝนได้จบดีแน่มันจังบ่ได้เฮ็ดดูเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้ให้จังซี่กับพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่นี่พี่น้อง นี่แหละเล้าไก่ เล้าไก่ไข่หนึ่งร้อยตัวลงทุนกับประมาณนี้แหละพี่น้อง พี่น้อง ถ้าสั้นคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อจังใดก็ฝากกดติดตามนะเด้อกดติดตามกดติดตามไม่ได้พี่น้องแล้วก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะจังใดโอกาสหน้าหนูหนุ่มทามี อ่า มีสาระและก็ความบันเทิงอีหยังกะสิมาลงให้ลงให้พี่น้องอ่านเบิ่งเรื่อยๆเนาะฝากในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง